เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สู่ Kintsugi Channel อีกเช่นเคยเนาะก็ในวิดีโอวันนี้คินจะมาสอนจัด deck Prism Dragon สาย Athora นั่นเองครับ โดยที่ก็เป็น deck ที่ทุกคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากเนาะคินไปไล่ตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยในหลาย ๆ วิดีโอก็จะมีพี่ครับทำ Athora ให้หน่อยเสมอก็ทำให้แล้วนะครับในคลิปนี้นะฮะโดยที่วิดีโอนี้ก็จะเป็นการ จัด deck ที่แบบจุดสูงสุดของ Athora แล้วครับก็คือใช้การ์ดจากชุดล่าสุด Ssp03 นั่นเองเนาะทำให้ deck นี้กลายเป็น deck ที่สุดจะเก่งแล้วก็ยืนใน meta ได้ชิวๆเลยครับสำหรับอาโธร่านะไม่ว่าจะเป็นตัว Re b ที่เพิ่งมาใหม่หรือว่าไม่ตายใบเก่าที่ข้าม turn ได้ก็ดีเนาะเรียกได้ว่าเก่งสุดๆนะครับใครต้องการ deck เก่งๆ ไปแข่งหรือว่า deck แรงๆ เอาไว้สู้กับเพื่อนๆ หรือ deck ใน meta ได้อย่างสูสีเนี่ยก็มาดูในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับดู deck กันเลยนะ โอเค ก็ในส่วน deck อาโธร่าของคินก็จะมี list ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใช้ของเก่ากับของใหม่ผสมกันเนาะหลักๆตัวหลักๆก็จะเป็นตัวของจากชุดล่าสุดอย่างอาโธร่า re b แล้วก็การ์ดเก่าๆอย่าง Eternity Ring แล้วก็พวก PS Crecer นั่นเองครับผมมาดูกันเลยเริ่มจากส่วนของ monster นะครับ monster ตัวแรกนะฮะ Re b ของ deck เราเนาะมังกรผลึกแท้อาโธร่า re b นั่นเอง ก็มี cost เป็นจ่าย 3 gauge นะครับ แล้วก็เอา top deck 2ใบเข้า soul มี skill บอกว่าการ์ดนี้อยู่ในช่องกลาง หรืออยู่ใน soul ของ Prism Dragon เนาะการ์ดทุกใบในสนามเราไม่ถูกทำลายโดยความสามารถการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะพลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายจาก skill การ์ดฝ่ายตรงข้าม แล้วก็การ์ดทุกใบในสนามและ power กับ defense บวกอย่างละ 5,000 นั่นเองเนาะก็ยิ่งอยู่ใน soul ของ Prism Dragon เยอะก็ยิ่งพลังเยอะนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถ เรียก Prism Dragon ตัวอื่นมาด้วย skill ของเขานะครับ skill counter active ของเขา Crystal Spike นั่นเอง ในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่ายเนาะจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย call การ์ดที่ชื่ออาโธราจากกองการ์ดทับเขาเองโดยที่ไม่ต้องจ่าย cost นะครับแล้วก็สับกองนั่นเองก็ใช้ในการนะครับ call เพื่อบุกทำ wave หรือใช้ในการหลบการโจมตีก็ได้เนาะหลักๆก็จะมา call ร่าง buddy ของเรานะครับอารันเทสนั่นเอง แล้วก็มี skill move ทับ double attack และ soulguard เนาะก็เก่งมากติดไว้4ใบเลยนะครับผม ไปถัดมานะครับเป็นใบเสือของเล่นของเราเนาะ มังกรผลึกบินซีดรูนั่นเองครับก็เจ้าสีเขียวของเรานั่นเองนะซีดรูมี skill บอกว่าเมื่อเข้าสนามครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ จากนั้นนำการ์ดเผาเครื่องป้องกัน1ใบจากกองขึ้นมือซึ่งเสือได้หลากหลายมากว่าจะเป็นการ์ดเล่นหลักอย่าง Eternity Ring ครับหรือจะเป็นการ์ดตัด phase หรือ Royalty หรือแม้กระทั่งการ์ดอมตะอย่าง Asterism Effect ก็ติดเผาเครื่องป้องกันทั้งหมดนะครับซีดรูเสือได้หมดเลย ก็ติดไว้4ใบเนาะ ไปถัดมาครับอันนี้เป็น promo นะฮะ ก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะเป็นระดับหนึ่งเนาะสำหรับมันก็ผลึกขาวกานั่นเองครับ skill แรกบอกว่า monster Prism Dragon ทุกใบของเรานะครับไม่สามารถถูกย้ายไปช่องอื่นบนสนามได้เนาะโดยความสามารถการ์ดฝ่ายตรงข้ามครับก็คือ Prism Dragon ของเราไม่โดนย้ายจาก skill การ์ดฝ่ายตรงข้ามนั่นเองฮะไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าชูโทเบหรือว่า skill ย้ายช่องของแกโลก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็ skill บอกอีก skill บอกว่านะครับถ้าเกิดโดนทิ้งจากมือถ้ามี Prism Dragon บนสนามเรา heal 1จั่ว1นั่นเองก็ถ้าโดนทิ้งจากมือได้ heal จั่วเนาะก็ combo กับเจ้าซีดรูเมื่อกี้ได้อย่างดีครับก็นอกจากจะใช้ทิ้งมือเพื่อ search แล้วยังได้ heal จั่วจาก skill ของกามด้วยก็ใช้คู่กันเลยเดี๋ยวไว้3ใบ ไปถัดมาครับโซนนี้เป็น PS Crecer แล้วนะสำหรับ PS Crecer เนาะ DF Wrestling Cross นั่นเองครับหรือจะเป็นเจ้า Wrestling ร่างใหม่นั่นเองเนาะWrestling ร่างนี้มี cost เป็นจ่าย1 life ครับมี skill บอกว่าเมื่อเข้าสนามนำไอเทมเผ่า PS Crecer หรือมันจะกองขึ้นมือและสับกองนั่นเอง ก็ลงมา search ไอเทมได้เลยผมไม่ต้องทิ้งมือด้วยนะฮะแล้วก็ skill counter active ในระหว่าง turn ของเราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามเข้าสู่ soul ไอเทม PS Crecer หรือ monster เผ่า PS Crecer ได้ครับที่มีไซส์ตั้งแต่เป็น3นะฮะแล้วก็ stand การ์ดนั้นเนาะก็เอาเข้า soul อาโธร่าหรือจะเป็นไอเทมก็ได้เพื่อ stand นั่นเองครับก็ใช้ในการทำ wave เพิ่ม soul แล้วก็ยังใช้ search ของได้ด้วยก็ติดไว้3ใบเลย ใบถัดมานะครับใบนี้ก็เป็นใบตั้งเกมของเราเหมือนกันสำหรับ คาวาโดส SD นะฮะก็เป็นเจ้า ตัวจากภาคแรกเราที่กลายเป็นร่างตัวเล็กนั่นเองนะครับ ก็คาวาโดสมี skill บอกว่าเมื่อเราจะทำการ call Prism Dragon จากมือนะครับลด call cost ไปเลย2 gauge นะฮะเท่ากับว่าอะไรเดี๋ยวจะ call โทล่าด้วยการจ่ายแค่ gauge เดียวเท่านั้นนั่นเองเนาะซึ่งเก่งมากครับช่วยประหยัด cost ได้เยอะมากโอเคการนี้เนี่ยมี skill บอกว่าเมื่อเข้าสนามนะครับสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบถ้าทิ้งนะครับนำ monster Prism Dragon ที่ติดชื่อโทล่าจากกองขึ้นมือได้นั่นเองครับก็ลงมา search อาโทได้เลย หรือจะเป็น search ไอเทมเผ่าเครื่องป้องกันก็ได้หนึ่งใบจากกองนะครับผมซึ่ง deck เราจริงๆไม่ได้ใส่ไอเทมเครื่องป้องกันไว้ครับไอเทมใหม่พีคิเซอร์เป็นของอาวุธนะฮะก็หลักๆก็คือลงมาทิ้งมือ search อาโทนั่นเองแล้วลด cost ได้ด้วยก็ติดไว้3ใบนะครับผม ไปถัดมานะครับ PS Crecer DF Amarone Rekova นั่นเองเนาะก็เป็น monster ของ PS Crecer อีกใบนึงครับมี skill บอกว่าเริ่ม attack phase ของเรานะครับหากบนสนามเรามีการ์ดที่มีอาโทราในชื่อการ์ดและสมบัติไอเทมเผ่า PS Crecer ครับการนี้รับ skill Triple Attack นั่นเองก็เมื่อเริ่ม Attack ถ้าเกิดเรามีไอเทมเผ่า PS นะครับแล้วก็มีอาโธร่าเนาะจะได้ Triple นั่นเองครับซึ่งเก่งมากๆนะต้องค่อยตีได้ 3 ครั้งเลยจะใช้คู่กับ skill ข้างล่างของเขาคือเมื่อเขาโจมตีนะครับสามารถนำการ์ดจากช่อง drop หนึ่งใบเข้าสู่ soul ไอเทมหรือ monster ที่เผ่า PS Crecer หนึ่งใบแล้วก็ถ้าเกิดเอาเข้าได้ heal จั่วนั่นเองก็ใช้ในการเติม soul ให้ไอเทมกับอาโธร่านะครับเพื่อในการถอด soul ทำ wave แล้วก็ยังได้ resource คืนอีกด้วยก็ติดไว้2ใบเนาะเก่งมากใบนี้ ไปถัดมาครับใบนี้แอบเก่านิดนึงนะแต่ว่าใช้ดีมากๆกับ deck นี้เนาะมันก็ผลิตผสมรีมอนเซลโลนั่นเองครับหน้าตาจะเหมือนไอเทมนะแต่จริงๆก็เป็น monster นะมี skill active เนาะการนี้จากมือเข้าสู่ soul ไอเทม Prism Dragon ของเรานั่นเองครับ skill ของเขาบอกว่าไอเทม Prism Dragon ที่มีการใน soul ได้ cri +2และ soul guard เนาะนอกจากนี้สามารถตีข้ามกลางตัวเองได้ครับก็คือต่อให้เรามีอาโธร่าปิดกลางไอเทมเราก็ตีข้ามกลางเราได้เช่นกันเนาะหลักๆเลยก็คือเอาไว้ให้กับรองเท้าของ PS Crecer นะเพราะว่ารองเท้าเดิมทีมันทำมาตีอยู่แล้วแต่ deck นี้อาจจะต้องเล่นปิดกลางเนาะใบนี้ก็จะช่วยทำให้ตีข้ามกลางได้แม้จะไม่ move เปิดเอาไว้นั่นเองครับก็ติดไว้2ใบ แล้วก็ monster ครับ buddy ของเรานะ PS Crecer MF Athora Arantes นั่นเองเนาะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับใบนี้ buddy ของเรานะ Athora Arantes มีความเป็นการจ่าย3 gauge แล้ว top deck 3ใบเข้า soul นะครับ skill เราบอกว่าการนี้และไอเทม PS Crecer ของเรานะฮะไม่ถูกทำลายนะครับแล้วก็ไม่ถูกถอด soul ของสมการฝ่ายตรงข้ามนั่นเองก็เป็นการกันยิงและการถอด soul นะครับซึ่งกันให้แค่ไอเทมกับตัวเองนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะลดการป้องกันไปเยอะเพราะแลกเกมบุกนั่นเองเนาะ skill counter active นะครับในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายเลือกไอเทม PS Crecer ของเราหนึ่งใบสามารถถอด soul ของการนี้นะครับแล้วก็ stand การ์ดไอเทมของเราเนาะแล้วก็บอกว่าเมื่อตัวเองครับ stand จากความสามารถการ์ดนะฮะยิงอีกฝ่าย1 life นั่นเอง ก็ตัวเขาเองจะใช้คู่กับ item นะครับ ตัวเขาจะถอด soul stand item item ก็จะถอด soul stand เขาเนาะใช้ในการนะครับสลับกันตีไปมานั่นเองซึ่งถ้าเกิดฝ่ายไม่มีตัด phase หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาตีต่อไม่ได้รับรองว่าโดนซอยจนตัวแตกแน่นอนนะครับนอกจากนี้มี move penetrate และ soul guard อีกด้วยนะก็ติดไว้ 2 ใบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยร่างเก่าที่เราคุ้นเคยเนาะมังกรผลึกสวรรค์อัลโดอาโทรานั่นเองครับ ก็เป็นอาโทราร่าง overturn จากชุดภาค X นั่นเองเนาะมี skill แรกบอกว่านะครับการ์ดนี้บนสนามไม่ถูกทำลายนะครับ แล้วก็พลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายนั่นเองนะ ก็อีกฝ่ายยิงทิ้งไม่ได้ครับ แล้ว life เราไม่ลดนั่นเองเนาะจาก skill การ์ดนะครับ แล้วก็ skill นะฮะ overturn จ่าย1 gauge ทิ้งการ์ดมือ1ใบ เมื่ออีกฝ่ายสั่งโจมตีเนาะจนจบ turn นี้ตัวเขาเองไม่สามารถถูกทำลายได้ครับ คือตีไม่ตายเลยนะฮะ ยิงก็ไม่ตายเนาะ แล้วก็การ์ดทุกใบในสนามฝ่ายตรงข้ามจะต้องมาตีเขาถ้าหากตีได้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ฝ่ายสั่งการ์ดมาตีเขาเนี่ยจะต้องเสีย1 life นั่นเอง แล้วก็การโจมตีจะต้องตีแบบเดี่ยวเท่านั้นนะครับห้าม link attack เรียกได้ว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายเป็น deck ที่ wave หนาๆหรือว่าตีหลายๆรอบเนี่ย call ตัวนี้มาเนี่ยอยู่หมัดแน่นอนครับ นอกจากที่เขาจะไม่ตายอีกฝ่ายจะเสีย wave เปล่าๆแล้วเขายังจะเจ็บเองด้วยซ้ำเนาะ ก็ติดไว้1ใบนะครับ เพราะยังไงเราใช้ตัว DB เขาได้อยู่แล้ว โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเวทมนต์นะครับ เริ่มจากใบแรกก่อนเลยเนาะ ก็บอกให้ไว้ก่อนสำหรับ Face Seal Chain นั่นเองครับ ก็ได้นะครับ เมื่อฝ่ายจบการโจมตีครั้งที่ 3 นั่นเองเคาน์เตอร์นะครับทำการจบ phase ทันทีเนาะ ก็ใช้ในการหยุด Attack Phase ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ ก็ติดไว้1ใบนะ เพราะงั้นเราใช้ซีรูเสือได้อยู่ละ ไม่ทันมาเนาะ Royalty นะครับวันนี้ก็กลับมาเช่นเคยนะฮะ ก็จ่าย1 gauge นะครับเล่นจากข้างล่างเอง ก็คือเทคแรกบอกว่า damage เขาต้องไปลดลง 2 อีก skill หนึ่งบอกว่าถอด soul 1ใบจาก monster ฝ่ายตรงข้ามเนาะ แล้วก็อีก skill นะครับจะจบคนนี้ฝ่ายของ monster ได้ไม่เกิน 3 ก็ใช้ในการเอาตัวรอดนะครับ ถอด soul แล้วก็ตัดเกมได้ด้วย และที่สำคัญเลยคือการเน้นเผาเครื่องป้องกันนะครับ ใช้ซีดรู search ได้นั่นเอง ซึ่งดีมากๆเนาะก็ติดไว้1ใบเหมือนไปเมื่อกี้นะครับ เผื่อจะได้ใช้นั่นเองนะ ไปถัดมาครับเป็นใบ search เพื่อตั้งเกมสำหรับเกมโมโลกิสนั่นเองเนาะ ก็ได้เมื่อชีวิต6หน่วยหรือมากกว่านะครับ ชาร์จ1 gauge นำพริซึมดราก้อนที่ไม่ใช่3หน่วยจากกองขึ้นมือนะครับ ก็สับกอง ก็ง่ายๆเลยครับ ชาร์จ1 gauge search พริซึมถ้าเกิด life เรา6ขึ้นไปนะฮะ ก็ง่ายมากใช้ในการตั้งเกมตอนต้นเกมได้ดีมาก ก็ติดไว้2ใบ ไปถัดมาเนาะ ก็การที่เราคุ้นเคยเช่นกันสำหรับพรเทพสุริยันนะครับ <laughs> เคาน์เตอร์นะฮะเรื่องเหตุจากข้างล่างนั่นเองพรเทพสุริยันเนี่ยมี skill แรกบอกว่าจะจบ turn นี้พลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายจาก skill การ์ดฝ่ายตรงข้ามเองเนาะ ก็เป็นการกันยิง life ทุกกรณีเลยนะครับ ต้องตีเข้า life อย่างเดียวเท่านั้นนะถึงจะทำ damage เราได้ กับอีก skill หนึ่งบอกว่าเลือกการ์ดภาษามา1ใบครับการ์ดที่เลือกไม่ถูกทำลายจากความสามารถการ์ดฝ่ายตรงข้ามเนาะไม่ถูกนำออกจากสนามประกอบสามารถการ์ดฝ่ายตรงข้าม soul ไม่โดนถอดหรือโดนนำเข้ากองนั่นเองครับก็เรียกง่ายว่าเคลือบทุกอย่างเลยนะครับต้องตีให้ตายเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราเคลือบการ์ดที่ไม่ใช่มอนการ์ดนั้นอยู่สนามแน่นอนทั้ง turn นะครับก็ติดไว้2ใบนั่นเอง ใบถัดมานะครับก็นะครับใบนี้คู่แข่งตลอดกาลนั่นเองเนาะมี cost ครับเป็นการจ่าย1 life นำ monster ไม่เกิน2ใบจากกองการ์ดแล้วลงช่อง drop แล้วก็สับกองการ์ดจากนั้นจั่วการ์ด1ใบแล้วก็จะจบ turn นี้นะครับ monster ที่มีไซส์เนื้อเป็น3ทุกใบเป็น3เรา power เพิ่มขึ้น 10,000 และ cri บวก1นั่นเองการนี้ไล่ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นเนาะก็ใช้คู่กับใบขุดของ deck เรานะครับถม2ขุดอะไรก็ได้แล้วก็นอกจากนี้ได้มือคืนจากการจั่วแล้วก็ buff stat อีกด้วยก็ติดไว้2ใบนะครับผม แล้วก็ใบนี้มันใช้คู่กับการ์ดใบเมื่อกี้นะสำหรับทุกอย่างซ่อนอยู่ในการฝึกซ้อมนั่นแหละนะฮะโอ้โหชื่อการ์ดแบบ ปลุกใจมากๆเลยเนาะทุกอย่างซ่อนอยู่ในการฝึกซ้อมนั่นแหละนะฮะก็จ่าย1 gauge นะครับนำ item Prism Dragon หรือ Monster Prism Dragon ที่ไซส์แตกต่างกันจาก drop ไม่เกิน2ใบกลับขึ้นมือนั่นเองเนาะก็1 gauge คูณ2ใบจะเป็น item หรือมอนก็ได้ครับแต่ต้องชื่อต่างแค่นั้นเองนะฮะ <coughs> ก็เก่งมากๆเลยสำหรับการ์ดนี้เนาะใช้คู่กับใบเมื่อกี้นะครับถม2แล้วก็ขุด2นั่นเองก็ติดไว้2ใบ ไม่ถัดมาใบฟ้านะสำหรับ Star Believer นั่นเองเนาะสำหรับ deck ที่ soul หนาแบบนี้ครับใบนี้ค่อนข้างจะจำเป็นมากๆเลยครับก็คือถอด soul 1ใบนะฮะแล้วก็heal 1จั่ว2นั่นเองก็ใช้ในการเติม resource ได้ง่ายเลยเนาะก็ติดไว้2ใบนะครับผม ไปถัดมายังคงเป็นใบฟาร์มเช่นกันครับคล้าย Star Believer เลยแต่นี้จะเป็นคนละอย่างกันนะสำหรับ Iris Lilac นั่นเองเนาะก็ถอด soul 1ใบเช่นกันนะครับ แต่การ์ดนี้เป็นเคาน์เตอร์นะใช้ใน phase ไหนก็ได้เนาะแต่ใช้ได้แค่ turn ตัวเองนะดูไปผู้จากกองการ์ดแล้ว3ใบนะครับหยิบ1ใบขึ้นมือแล้วก็การ์ดที่เหลือเข้าช่อง gauge นั่นเองก็ถอด soul ครับการ์ด1ใบ3เราเปิด3หยิบ1ที่เหลือเข้า gauge ง่ายๆเลยครับก็ติดไว้2ใบ ไม่ถัดมานะสำหรับใบเอาตัวรอดที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดมากๆของเรานะสำหรับ Asterism Effect นั่นเองนะฮะ ก็ได้บนภาษาเลย Prism Dragon เท่านั้นนะครับก็คือ คอครับทิ้งมือ2ใบเนาะเรื่องใหญ่จากข้างล่างครับก็คือเทคแรกของเขานะบอกว่า monster ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายได้จะจบ turn ครับก็คือ monster ไม่ตายเลยนะครับตีตีก็ไม่ตายยิงก็ไม่ตายแถมกันทั้งบอร์ดอีกด้วยนะครับใบนี้ คืออยู่มากอะอาโธร่าเป็นอมตะเลยนะครับรวมถึงลูกๆของเขาด้วยนะพวกมอนตัวเล็กๆอมตะหมดเลยนะครับแต่ว่าใบนี้จะไม่กันคนนะฮะกับอีเทคข้างล่างเนาะจนกว่าจะจบ turn ถัดไปฝ่ายตรงข้ามนะครับเราจะไม่แพ้เกมนี้นะฮะก็เลือกเอาว่าจะกันมอนหรือกันคนนะครับเทคข้างล่างนะครับกันแพ้ทุกกรณีนะจะกองหมดนะครับโดนยัด flag จนครบจาก text ของเกลหรือได้เข้า Requiem หรืออะไรก็ตามเราจะไม่แพ้เลยนะครับจนกว่าจะจบ turn ไปฝ่ายตรงข้ามนั่นเองซึ่งมันดีมากๆเนาะใช้ในการแบบ anti พวกเกลหรือว่า deck โมกองได้ดีมากนะครับก็ติดไว้2ใบ แล้วก็ไปถัดมานะครับการ์ดใหม่จากชุดล่าสุดเนาะ Future Palette นั่นเองครับก็จ่าย1 gauge นะครับเคาน์เตอร์นำการ์ดนี้เข้า soul บัดดี้ของเรา1ใบเนาะแล้วก็จั่วการ์ด1ใบแล้วก็ skill ของเขาบอกว่าถ้าเกิดตัวเขาเองอยู่ใน soul บัดดี้นะครับการ์ดนั้นได้ power บวก5,000 defense บวก5,000และ skill soul guard และก็ไม่ถูกทำลายนะครับไม่ถูกออกจากสนามความสามารถฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนอกจากนี้ไม่ถูก rest อีกด้วยนะครับ ก็เอาเข้า soul บัดดี้ครับกันทุกอย่างยกเว้น กันตีให้ตายนั่นเองนะแล้วก็ไม่กันถอด soul นะใบนี้ก็เรียกได้ว่าดีมากๆเนาะใช้ในการยัด soul เจ้าอารันเทสครับเพิ่มพลังโจมตีแถมเคลือบกัน rest ได้อีกด้วยครับก็ติดไว้3ใบ แล้วก็เวทใบสุดท้ายของ deck เรานะครับเวทสุดทรงพลังเนาะที่เคยโดนรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะสำหรับ Eternity Ring นั่นเองก็เมื่อได้ครับเอาเข้า soul Prism Dragon ของเรา1ใบครับได้ชาร์จจั่วเนาะแล้วก็ skill เขาบอกว่าเมื่อ Prism Dragon ที่มีมันใน soul โจมตีครับยิงบอร์ดฝ่ายตรงข้าม1ใบและยิง1 life นั่นเองเนาะไม่ once per turn นะครับทุกครั้งที่ Prism Dragon ที่มี Eternity ใน soul ตีเนี่ยจะได้ยิงบอร์ด1ใบและยิง1 life เสมอเราคิดภาพเรายัดเขาไว้หลายๆใบให้กับอาโธร่าอารอนเทสที่หลายๆครั้งสิครับคือฝ่ายโดนยิง life จนตายแล้วก็บอร์ดแตกหมดได้เลยนะฮะก็ติดไว้4ใบนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นส่วนของไอเทมเนาะซึ่งนี่ใส่ไอเทมแค่แบบเดียวนะครับ ซึ่งก็คือ PS Crecer FW Diamond Spike นั่นเองครับ ก็เป็นไอเทมของสาย PS Crecer เนาะมี cost ครับจ่าย2 life แล้วก็ top deck 3ใบเข้า soul นะครับ คือมี soul ตั้ง3ใบเลยนะตอนเราสวมนะครับผม การนี้นะครับมีซีบอกว่าการนี้และ monster PS ของเราทุกใบนะครับ ไม่สามารถนำกลับขึ้นมือ แล้วก็ไม่ถูกยกเลิกความสามารถได้เนาะก็เป็นการกันยกกันไม่เองนะใช้คู่อาโทราล่าง PS นั่นเองเนาะที่ใบนี้จะเป็นการกันยิงนะครับ ใบนี้จะเป็นการกันยกแล้วก็กันใบนั่นเองนะ skill counter ครับ Active ในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่ายเลือก monster PS Crecer 1ใบที่มีไซส์3สามารถถอด soul การ์ดนี้1ใบแล้วก็ stand การ์ดที่เลือกนั่นเองครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ stand นะครับจั่วการ์ด1ใบ ก็อย่างที่บอกอะอาโธร่าถอด soul stand ไอเทมไอเทมถอด soul stand อาโธร่านั่นเอง แล้วก็ถ้า stand อาโธร่านะครับเทคของอาโธร่าก็จะได้ยิงหนึ่งเลือดเนาะนะคะที่อาโธร่ามา stand ไอเทมเนี่ยเราจะได้ส่วนหนึ่งมาจากเทคของไอเทมด้วยนะครับใช้คู่กันเลย มี skill penetrate และ soul guard นั่นเองก็ติดไว้3ใบนะครับผมเป็นใบบวกของเรา ต่อไปจะเป็นส่วนของไม้ตายครับ เริ่มจากไม้ตายสุดโกงเราก่อนเลยนะฮะ Fantastic Final Counter Shoot นั่นเองก็ไม้ตายสุดโกงนะครับใบนี้ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะโดนแบนนะฮะไทยไม่คิดจะแบนเขาเลยนะใบนี้เรียกได้ว่ารีบเล่นตอนที่มันยังไม่โดนนะทุกคน ใบนี้มี skill บอกว่านะครับร่ายการ์ดนี้ได้ใน turn ที่คู่แข่งใช้เคาน์เตอร์นะครับ โดยที่เราต้องมี PS Crecer size 3บน3และสวมใส่ไอเทมของ PS Crecer ด้วยนะฮะก็เอาง่ายๆก็คือมีอาโธร่ากับใส่ไอเทมไปเมื่อกี้นั่นแหละเนาะ จ่าย2 gauge นะครับเมื่อจบ turn นี้แล้วได้ turn เพิ่ม1 turn นะครับแล้วก็จะทำการ skip main phase นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไม้ตายที่โกงเหนือจะบรรยายเลยครับ ก็คือถ้าอีกฝ่ายเคาน์เตอร์แม้แต่ครั้งเดียวครับ จ่าย2 gauge เท่านั้นนะได้ turn เพิ่มทันทีเนาะ ซึ่งมันโคตรขี้โกงนะครับ ถึงแม้กด Extra Turn จะทำให้ทุกคนได้ Extra Turn ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น แต่ลองคิดภาพครับ deck ของเรานะที่ตีได้หลาย wave มากๆ และมี skill ยิง life เนาะเมื่อเข้า Extra Turn เนี่ย skill ต่างๆ เราก็จะ recharge กลับมาทันทีครับแถมยังได้draw charge draw ด้วยนะฮะโคตรขี้โกงครับก็ติดไว้ 2 ใบ แล้วก็ไม้ตายเก่าอีกหนึ่งใบนะครับใบนี้เผื่อกรณีที่เราจะทำค่าฝ่ายตรงข้ามใน turn แรกเนาะจริงๆก็ไม่ใช่ turn แรกเพราะมันต้องไป turn ฝ่ายตรงข้ามนะสำหรับไม้ตาย Prismic Solar Drive Shoot นั่นเองครับก็ได้ใน Final Phase คู่แข่งเนาะ แล้วก็ใน turn นี้พลังชีวิตเราต้องไม่ได้รับความเสียหายนะครับแล้วมี Prism Dragon ที่มีชื่อว่าโทราในช่องกลางเราและอีกฝ่ายมี life 5หน่วยต่ำกว่าเนาะของเงื่อนไขเยอะเหมือนกันนะครับแต่จริงๆมันทำง่ายมากเงื่อนไขนี้นะ ก็เคาน์เตอร์นะครับยิงอีกฝ่าย5 life นะครับแล้วก็ damage ไม่ถูกลดนะครับไม้ตายนี้ไม่ถูกยกเลิกและอีกฝ่ายห้ามฟื้นนั่นเองเนาะก็คือ ถ้าเรามีอาโทล่าในช่องกลางครับแล้ว turn นี้เราไม่เจ็บนะอีกฝ่าย life 5หน่วยต่ำกว่าเมื่อไหร่ใน final phase เขาแล้วโยนไปนี้ใส่เขาได้เลยครับเขาโดน5 damage นะครับตายห้ามฟื้นนะแถมไม่มี cost อีกต่างหากเนาะคือเป็นไม้ตายที่ปิดเกมได้เด็ดขาดมากๆครับแล้วก็โกงมากๆตรงที่ไม่ต้องจ่าย cost เองก็ติดไว้1ใบเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยครับ Lost World นั่นเองนะก็มันมีหลายกรณีครับที่อาโธร่าเราไม่สามารถจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้นะไม่ว่าเขาจะเป็นคอสโมแมนนะที่มีใบ ห้ามยิงเลือดจากพรเทพ4ใบในกองก็ดี หรือจะเป็นแบบอะไรก็ตามที่ลด damage จาก skill การ์ดเราได้เนาะใบนี้คือคำตอบครับในการ call พวก monster Lost World ออกมาเองนั่นเองนะ ก็มี skill เนาะบอกว่าจกศูนย์สลาย เมื่อจบ turn ฝ่ายตรงข้ามจ่าย2 gauge ครับนำการ์ดนี้วางทับ flag ของเรา และนำ deck ของเราออกจากเกม แล้วเปลี่ยนเอา Lost Deck เข้ามาสู้แทนนั่นเองครับ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้จักกันเนาะการ์ดใน Lost Deck นะครับมีความโกงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงของเทคการ์ดหรือ stat ของการ์ดก็ตามเนาะก็ติดไว้หนึ่งใบเป็นท่าไม้ตายลับนั่นเองครับผม ก็จบแล้วในส่วนของ list deck นั่นเองครับ ก็แค่จะอธิบายกระตุกกระตักนิดนึงเนาะเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างจะใหม่สำหรับคินระดับหนึ่งนะเพราะคินยังเล่นได้ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ แต่ก็มี combo มาให้ดูกันอีกเช่นเคยเนาะก็จะเป็นท่าในการ set up สนามนั่นเองว่าต้องกดเทคจังหวะไหนถึงจะคุ้มหรือว่าเซตแบบไหนเพื่อจะปิดเกมนะก็ไปดูกันเลยในสอง combo นะครับผม ก็ในส่วนของ combo เนาะคินก็จะให้ดูท่า set up ของฝั่งบุกบ้างนะครับ เพราะว่าตามปกติใช่ไหมคินจะให้ดูเป็นท่า set up แบบเออเล่นก่อนตั้งวอร์แบบไหนเสมอเลยนะแต่ว่าในตอนนี้ deck อาโทราเนี่ยมันถูกปรับมาให้เป็นที่เน้นการบุกเป็นหลักแล้วครับเรียกว่าการมาถึงของเพคครีเซอร์เนี่ยไม่ได้มันตีแรงขึ้นมากๆนะเขาจะให้ดูเป็นท่าบุกของฝ่ายเริ่มหลังแล้วกันเนาะ ดูกันเลยครับผมก็จะ6ชาร์จ2นะครับ ก็รอนะฮะ charge and draw มือขึ้นดีมากเลยนะ เริ่มแรกเนี่ย call อาโทราก่อนเลยครับอาโธร่า DB นะฮะ3 gauge top deck 2ใบเข้า soul จากนั้นเนาะก็ต่อด้วยครับ skill ของซีดรูนะฮะ call ลงมาเลยครับ ทิ้งกาม search การ์ดเผาเครื่องป้องกันที่เราว่าเรา search Eternity Ring อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดบุกใบหลักของเราเองนะ จากนั้น skill ของกามก็จะทำงานเนาะถ้าเกิดเราทิ้งจากมือครับจะได้ heal 1 life แล้วก็จั่ว1ใบด้วยนะฮะ heal จั่วไปเลยนะ จากนั้น skill ของ Eternity Ring ทำงานเนาะเข้า soul ครับ ชาร์จจั่ว จากนั้นคิดจะทำการนะครับ call ซีดรูอีกตัวหนึ่งนะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบนะฮะ ก็จะทิ้งรองเท้าไปนะเพราะเรามีใบขุดอยู่แล้วนะครับ search เครื่องป้องกันนั่นเองนะ Eternity Ring อีกใบหนึ่งครับง่ายคือที่เราทำไงได้ให้ Eternity Ring เยอะที่สุดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการบุกใบหลักของเราเลยนะครับ ก็ชาร์จจั่ว นะฮะ Eternity Ring อีกใบเข้า soul เนาะชาร์จจั่วนะครับ อย่างทีนี้มันมีแค่นี้เลยนะถ้า set up ของมันนะ ก็ทำการ call นะ Bristling Claws นะครับ1 life ทำการ search item เผ่าเพชรครีเซอร์ได้1ใบนั่นเอง ก็เอามาเลยครับ Diamond Spike นะฮะ วิช กองหล่นนะครับ แล้วก็ จ่าย2 life ครับสวมใส่ Diamond Spike เอา deck 3ใบเข้า soul ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ ประมาณนี้เนาะการ set สนามนะครับ แล้วก็ถ้ามือมี รีมอนเซโลเนี่ยก็ soul item ไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้บวก cri แล้วก็ให้ตีข้ามกลางได้ด้วยนะ ก็เช็คหลูครับมีท่าฟงท่าฟาร์มอะไรต่อไหมถ้ามีก็ประกาศ Attack Phase ได้ครับ แต่ว่าที่นี่ไว้ขุดอยู่นะ ก็ทำการกดไปขุดก่อนนะครับ ขุด item แล้วก็ซีรูมาเนาะแน่นอนว่าซีรูเราจะเอามาทำการ search Eternity Ring อีกใบหนึ่งนั่นเองนะ ยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับ ทิ้ง item ไปเลยนะ search ไปเลยเครื่องป้องกันหนึ่งใบเนาะแต่ว่าบางคนถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแรงพอแล้วจะ search เป็น Exorcism ก็ได้ครับ แล้วแต่ละถนัดแล้วแต่ละชอบนะ ก็เอา Eternity Ring มาพินกับปิดให้ตายทางนี้เลย ก็เข้า soul นะครับ ชาร์จจั่ว ครบ4ใบแล้วนะครับเอาจริงตอนนี้คือแรงมากแล้วนะ ประกาศ Attack Phase ได้เลยครับผมก็ก่อนทำได้เนี่ยเราโทล่าตีก่อนเลยครับ 2 cri นะ แล้วก็อ่ะ3 cri นะครับ แล้วก็ skill ของ Eternity Ring ก็จะขึ้น 4 ครั้งเนาะ ก็จะเป็นการทำลายบอร์ด1ใบและยิง1 life นะครับ 4 รอบเลยนะ คือเอาง่ายๆตี1 wave มา7 damage แล้วนะครับ พอเราตีครบ2 wave นะ ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ตาย กด skill ได้เลยครับ Crystal Spike จ่าย1 life ครับ แปลงเป็นอาโธร่าร่าง buddy ของเราเนาะอาโธร่าแอตแลนเทสนั่นเองครับ ปึ๊บ buddy call นะฮะ ทีนี้ก็ได้เวลานะครับทำ wave จาก skill ของพวกเครสครีเซอร์ได้แล้วนะ ก็รองเท้าตีก่อนครับ 4 cri นะ จากนั้นต่อด้วยของอารันเทสเนาะ แล้วก็ skill ของรองเท้า ถอดหนึ่ง soul ครับ stand อารันเทสขึ้นมา แล้วก็ skill อารันเทสครับถอดหนึ่ง soul stand รองเท้าขึ้นมานะแล้วก็สลับกับถอด soul ไปเรื่อยๆนะ เรสลิงก็มี skill แบบจ่ายหนึ่ง life มาเข้า soul รองเท้าหรือว่าโทราได้เช่นกันเนาะเรียกว่า wave แรงมหาศาลมากนะครับ ถ้าเกิดประกอบกับการยิง life จาก Eternity Ring เนี่ย ยังไงอีกฝ่ายก็ไม่รอดแน่นอนครับ ก็นี่คือเป็นท่าบุกของ deck อาโทรานะ เนี่ยอาโทราสมัยนี้มันตีแรงมากเลยทุกคนเรียกว่าฉีกแบบ Image deck สายป้องกันได้อย่างแบบไม่มีชิ้นดีเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ส่วนของ combo นั่นเองเนาะ ก็จบไปแล้วในส่วนของวิดีโอนะครับผมก็จะเห็นว่าเป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ set board โคตรง่ายอย่างที่คินบอกไปนะฮะ ก็คือ call อาโธร่า re:b ได้อะไรแล้วก็ตามมาเองนั่นแหละครับ แต่ก็อย่าลืมเรื่องการยัด soul ด้วยการ์ด Future Palace ด้วยนะ คือเราใช้ buddy เป็นอารันเทสนะครับ เรายัดตอนเป็นอาโธร่า re:b ไม่ได้นะ ต้องรอการเป็นร่างอารันเทสก่อนยัดได้เนาะ ก็อย่าไปเล่นผิดนะครับ ก็อาจจะโดน game loss ในงานแข่งได้เลยนะ ก็เตือนๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากใส่ร้อยเวิร์ก็ลองเปลี่ยนไว้อื่นดูได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเนาะ แต่ว่าคินติดไว้เพื่อกัน deck เอาเฉยๆ เพราะเรื่องนี้ไม่ได้ใส่ใบรีกองอย่างจิวไลคิกออฟแล้วนะครับ ก็โอเค ก็แต่ในวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ส่วนของวิดีโอเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้คินด้วยนะครับ ใครอยากดู deck ไหนก็ลอง request กันได้ในคอมเมนต์เนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าจะทำเท่าที่ทำได้นะฮะ จะพยายามทำให้ครบนะ เพราะว่าไหนๆของก็ใกล้หมดแล้วนะ Buddyfight ใกล้จะปิดตัวลงแล้วนะ ก็จะทำให้ครบนะครับ deck ที่คนอยากจะดูกัน แล้วก็ของที่ใช้ในการจัดนี้ก็อยู่ในตัวท้ายวิดีโอเช่นเคยนะ ไปดูได้นะครับ ก็จะใช้ของเก่าซะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าโครงหลายอย่างที่เป็นเวทสามัญไม่ว่าจะเป็นแบบ Eternity Ring หรือว่าซีดรูได้เป็นของเสริมที่จำเป็นมากๆของอาโธร่าเนี่ยอยู่ในชุดเก่าๆหมดเลยเนาะ ก็จะหายากนิดนึงแต่แล้วว่าคุ้มค่าในความหายากแน่นอนครับผม แต่ก็หมดแล้วในส่วนของวิดีโอวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย